พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม สวยงามมากนะครับองค์นี้ ผมขึ้นคอไว้ นานแล้วครับประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว น่าจะถึงสี่สิบแล้วล่ะครับ นี่ครับดูมวลสารนะครับ ใบหน้าครับ ลำคอ หน้าอก วงแขนครับ อยู่กับเซียน หลายล้าน ใช้กล้องมาตรฐาน ขยายได้ สองพันห้าร้อยเอ็กซ์ ดูข้างๆ พระแท้ก็เหมือนทองนั่นแหละครับดูยังไงก็เป็นทอง พระเก่า ก็เหมือนคนแก่นั่นแหละครับ อายุได้เวลาจะให้เป็น คนหนุ่มได้ไงก็เหมือนพระเหมือนกันนะครับ มวลสารจะขึ้นมาให้เห็นแคนไซต์จะขึ้นมาให้เห็น ว่าเป็นพระเก่า คนแก่ก็จะให้เป็นคนหนุ่มได้ยังไงครับ เราสังเกตตรงนั้น เนี่ย ดูความงามเลยครับ อย่างเงี้ย เนี่ย ดูด้านหลังนะครับ หน้ายังไงก็หลังก็เป็นแบบนั้นแหละครับ ไม่มีใครทำได้หรอกครับเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เนี่ย เนี่ย องค์นี้ไม่ได้บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ป๋าให้มานานแล้วครับ โอ้หลายสิบปีแล้ว